สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกับครูแตอีกแล้ว ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยเรียนรู้ กลางวันกลางคืน เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ และลักษณะของดวงจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับดวงอาทิตย์กันนะคะเด็กๆ ว่าดวงอาทิตย์นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับเด็กๆ ผมคือดวงอาทิตย์ ผมมีรูปร่างเป็นทรงกลม และมีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก แต่สาเหตุที่น้องๆมองเห็นดวงอาทิตย์มีขนาดเล็กนั้น ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากนั่นเอง ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเองจึงทำให้ดวงอาทิตย์สามารถส่องสว่างได้โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดาวดวงอื่น และแสงของผมนั้นมีความร้อนมากครับ เลยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอาศัยอยู่บนดวงอาทิตย์ได้ แสงของผมจะส่องมายังโลกทำให้บริเวณที่ได้รับแสงเป็นเวลากลางวันยังไงล่ะครับ ในตอนเช้าผมจะขึ้นมาทางทิศตะวันออก และเมื่อแสงของผมส่องไปที่ห้องนอนของน้องๆ จะทำให้น้องตื่น พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัน พอตอนเย็นหลังจากที่น้องๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว แสงของผมก็จะค่อยๆอ่อนลง จางลง แล้วผมก็จะตกและลับขอบฟ้าไปในทิศตะวันตก เพื่อขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้าของวันต่อไปยังไงล่ะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลักษณะของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูลักษณะของดวงจันทร์กันค่ะ ว่าดวงจันทร์เป็นอย่างไร
คุณพ่อกับพลอยนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้ตอนค่ำ
คุณพ่อคะ เสี้ยวๆบนท้องฟ้าที่สว่างสว่างคืออะไรเหรอคะ
ไหนจ๊ะ อ๋อ นั่นน่ะคือดวงจันทร์ไงลูก
อ้าว ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นดวงกลมๆเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก ดวงจันทร์เป็นดาวดวงหนึ่งบนท้องฟ้า มีรูปร่างเป็นทรงกลม แต่เราอาจจะมองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนไม่เหมือนกัน บางคืนอาจจะเป็นดวงกลมโต บางคืนก็อาจจะเห็นเกือบเต็มดวง แต่บางคืนก็เห็นเป็นเสี้ยวเล็กๆแบบคืนนี้ไงลูก
แล้วระหว่างดวงจันทร์กับโลก อะไรใหญ่กว่ากันคะ
ดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กกว่าโลกจ้ะลูก จากคาบเรียนที่แล้วน้องๆก็ได้ทราบกันไปแล้วว่าดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าโลก แล้วเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทราบอีกว่าดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกของเรานะครับ คราวนี้เรามาลองเปรียบเทียบระหว่างดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์กันดีกว่าครับ น้องๆคิดว่าอะไรจะมีขนาดเล็กที่สุดและใหญ่ที่สุดเอ่ย
พ่อคะพลอยสงสัยว่า ดวงจันทร์ก็ส่องแสงมาที่โลกของเราเหมือนดวงอาทิตย์ แต่ทำไมไม่เห็นสว่างเหมือนตอนกลางวันเลยล่ะคะ
ลูกเนี่ยช่างสังเกตจังเลยนะ แต่ลูกรู้ไหมว่าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองหรอกจ้า
อ้าว ถ้าดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ทำไมเราถึงมองเห็นดวงจันทร์ล่ะคะพ่อ
นั่นก็เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบดวงจันทร์แล้วแสงนั้นก็จะสะท้อนกลับมายังโลกก็เลยทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ยังไงล่ะลูก
อ๋อ พลอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมกลางคืนที่มีดวงจันทร์ถึงไม่สว่างเท่ากลางวันที่มีดวงอาทิตย์
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับลักษณะของดวงอาทิตย์และลักษณะของดวงจันทร์ที่ครูแตนำมาให้เด็กๆดู ใช่แล้วค่ะ ตอนเช้าเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าใช่ไหมคะ ส่วนดวงจันทร์จะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นในเวลากลางคืนเท่านั้นค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูแตมีการบ้านให้เด็กๆถ่ายคลิปร้องเพลง พร้อมทำท่าทางประกอบเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เสร็จแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูแตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ